สวัสดีค่ะ พี่นิดวิลาวัลย์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้เว็บ SrikrungExpo ดอท คอม นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขยายทีมงานของเออสายงานทิพย์วิจิตรนะคะ สมาชิกที่เคยมีลิงก์เว็บขยายทีมงานใน ยี่สิบ Insure นะคะ สามารถเข้ามาใช้เว็บนี้ได้เลยนะคะ โดยท่าน เอ่อขอลิงก์จากผู้แนะนำของท่านนะคะ เพื่อที่จะให้ลิงก์เนี่ย เอ่อจะได้มีผู้ดูแลเป็นผู้แนะนำนะคะ เมื่อท่านได้ลิงก์จากผู้แนะนำแล้วนะคะ ให้ท่านล็อกอินนะคะ Member Login เข้าไปที่ตัวนี้นะคะ Enter Username เป็นอีเมลที่ท่านใช้ เอ่อสมัครในตัวเว็บ ยี่สิบ Insure นะคะ ในครั้งแรกนะคะ ก็ให้ท่านกดวางไปนะคะ Password นะคะ เป็น Password ที่ท่านได้ตั้งเอาไว้ในใน เอ่อ เว็บเดิมนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ แล้วรหัส เอ่อ ระบบเนี่ยค่ะจะให้เรานะคะทำการเปลี่ยน password นะท่านเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ในตัวนี้เนี่ย เอ่อ ให้ท่านใส่ เอ่อตัวรายละเอียดที่กรอกเข้าไปนะคะ ยู อาร์ แอล Facebook นะคะ ไลน์ Token ถ้าใครได้ได้ตั้ง ไลน์ Token ไว้แล้วนะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปประจำตัวของเราเข้าไปนะคะ ซึ่งมันจะปรากฏในหน้าเว็บของเรา แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคาร อันนี้สำหรับใครที่สนใจอยากเขียนบทความนะคะ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับรายได้ในส่วนของฝั่งศรีกรุงนะคะ อันนี้เป็นส่วนของบทความของทีมงานทิพย์วิจิตรนะคะ เป็นกิจกรรมร่วมกันในเว็บของเรานะคะ แล้วก็รหัสสมาชิก แปด หลักนะคะ โดยที่ไม่ต้องมี เอ เอ็ม นะคะ อันนี้พี่นิขออนุญาตใส่ให้ทีมงานนะคะ ก็ ตำแหน่งธุรกิจตอนนี้ก็ยังเป็นระดับ หก นะคะ อันนี้ไม่แสดงลิงก์เว็บนะคะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่เราต้องกรอกไปทั้งหมดนะคะ ผู้แนะนำนะคะ อันนี้ก็คือจะติดผู้แนะนำของเราคนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกเอาไว้ก่อนโอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาดูเว็บไซต์ส่วนตัวนะคะ อันนี้ ทางคุณตั้มนะคะ ก็ได้ทำการเอ่อออกเว็บนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแบบฟอร์มติดต่อกลับ มีตัวใบสมัครออนไลน์ แล้วก็เอกสารสมัครนะคะ สิ่งที่เอ่อเราสามารถมีตัวนามบัตรแล้วก็แบบฟอร์มลงทะเบียนขอใช้เว็บนะคะ ตัวนี้เราสามารถ Copy Link แล้วก็เอาไปให้กับผู้มุ่งหวังเราได้ สมมุติว่า มีผู้มุ่งหวังสนใจอยากจะสมัครเราก็คัดลอกตัวใบสมัครออนไลน์จะลงท้ายด้วยตัว E นะคะ เราก็ส่งให้กับผู้มุ่งหวังเรานะคะ อ่า อันนี้นะคะ สมมุติผู้มุ่งหวังเราคือคนนี้นะคะ ใบสมัครออนไลน์นะคะ ตัวนี้เป็นใบสมัครออนไลน์ ก็สามารถเข้าไปกรอกได้เลยนะคะ เวลาเข้าไปเนี่ยก็คือมันจะ เป็นรายละเอียดแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีชื่อผู้แนะนำนะคะ คุณสมฤทัยพุ่มพวงนะคะ แล้ววิธีการนะคะ เวลามีคนกรอกใบสมัครเสร็จเราทำอย่างไรนะคะอ่า อันนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับท่านที่อันนี้เคสในกรณีที่ ท่านมีข้อมูลในระบบเว็บ ยี่สิบ Insure เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการไปต่อนะคะ ต้องการขยายทีมงานนะคะ แล้วก็ ต้องการ ใช้เว็บในการ ในการขยายทีมนะคะ วิธีการนะคะ เมื่อเราส่งลิงก์ใบสมัครไปให้ผู้มุ่งหวังออกกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่เว็บ SrikrungExpo ที่เดิมนะคะ ล็อกอินนะคะ ใส่ login password เข้ามา สิ่งที่ท่านเข้ามาเนี่ยคือเข้ามาที่รายชื่อทีมนะคะ รายชื่อทีมตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาที่รายชื่อทีมปุ๊บนะคะ ระบบเนี่ยก็จะพาเข้ามานะคะ ในหน้ารายชื่อของคนที่สมัครเข้ามาในธุรกิจเราล่าสุดนะคะ เมื่อเข้ามาเสร็จเนี่ยก็จะมีให้เราคลิก ตัว เออโหลดใบสมัครนะคะ เราสามารถคลิกโหลดใบสมัครตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ให้ดาวน์โหลดเอกสารเป็น พี ดี เอฟ นะคะ เอกสารเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาให้เรานะคะ เพราะว่าตอนที่ดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลแล้วก็ลายเซ็นนะคะ ให้ท่านทำการกด จุดไข่ปลาสามจุดด้านบนนะคะ แล้วก็คลิกส่งไฟล์นะคะ เราก็ส่งไฟล์ไปให้กับเจ้าหน้าที่ศรีกรุงนะคะ ก็ให้เราส่งพร้อมกับเอกสารบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ ตัวสลิปค่าสมัครนะคะ สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ อันนี้แล้วแต่ผู้สมัครอายุของผู้สมัครอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือจบขั้นตอนของการทำ เอ่อ เว็บขยายทีมงาน แล้วก็การทำใบสมัครออนไลน์